สวัสดีค่ะ พบกับพระบ้านยอดนิยมราคาถูก วันนี้เป็น EP ที่ 20 นะคะสำหรับ EP นี้ราคาจะอยู่ที่ 400 บาททุกองค์เลยค่ะ ลูกค้าโอนส่งฟรีให้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ โทรเบอร์ 098 078 2997 ค่ะ หรือแอดไลน์มาได้ตามเบอร์มือถือเลยนะคะ วันนี้มีมาให้ชมทั้งหมด 24 องค์ค่ะ มาดูองค์แรกกันเลยนะคะ หมายเลข1นะคะ หลวงปู่ทวด เนี่ยค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หมายเลข1ค่ะ ต่อมานะคะ หมายเลข2 หมายเลข2จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ขอบค่ะ ด้านหลังนะคะ ไม่ชัดเจนก็แอดไลน์เข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ หมายเลข2ค่ะ พระสมเด็จ ต่อมาหมายเลข3นะคะ หมายเลข3พระสมเด็จค่ะ นี่ค่ะ สนใจองค์ไหนก็แจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ EP นะคะ สอบถามทางไลน์ได้เลยค่ะ ขอบ ด้านหลังนะคะ หมายเลข3ค่ะ ต่อมาหมายเลข4นะคะ หลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลข4นะคะ หลวงปู่ทวด ต่อมาหมายเลข5ค่ะ หมายเลข5นะคะ หลวงปู่ทวดเหมือนกัน นี่ค่ะ ให้ดูรอบๆนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข5นะคะ ต่อมาหมายเลข6ค่ะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ หมายเลข6ด้านหลังค่ะ หมายเลข6นะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลข7องค์นี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลข7ค่ะ ต่อมาหมายเลข8นะคะ หลวงปู่คำพันธ์ ด้านหลังค่ะ วัดธาตุมหาชัยนะคะ หมายเลข8ค่ะ หลวงปู่คำพันธ์ ต่อมานะคะ หมายเลข9ค่ะ หมายเลข9นะคะ สมเด็จเกศชัยโย ขอบค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลข9นะคะ ต่อมาหมายเลข10ค่ะ ขอบค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลข10ค่ะ องค์ต่อมานะคะ หมายเลข11นะคะ พระปิดตา ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข11นะคะ ต่อมาหมายเลข12ด้านหลังค่ะ หมายเลข12นะคะ องค์ต่อมาค่ะ หมายเลข13นะคะ หลวงปู่ทวด ด้านหลังค่ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ หมายเลข13ค่ะ ต่อมาหมายเลข14หลวงพ่อแดงนะคะ วัดเขาบันไดอิฐ นะคะ หลวงพ่อแดงนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข14นะคะ ต่อมา หมายเลข15นะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ นะคะ หลวงพ่อเงินรุ่นสร้างสะพานนะคะ ให้ดู ด้านหลังค่ะ หมายเลข15นะคะ หลวงพ่อเงิน องค์ต่อมาค่ะ หมายเลข16นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณ เนี่ยค่ะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ วัดบ้านไร่ ด้านหลังค่ะ พ.ศ. 2537 นะคะ หมายเลข16ค่ะ หลวงพ่อคูณ ต่อมา หมายเลข17นะคะ หลวงปู่คำพันธ์ค่ะ วัดธาตุมหาชัย เนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะ รุ่นเมตตาชนะศึกนะคะ เหรียญนี้ นี่ค่ะ หมายเลข17นะคะ หลวงปู่คำพันธ์ ต่อมาค่ะ หมายเลข18 หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข18นะคะ หลวงปู่ทวด องค์ต่อมาค่ะ หมายเลข19หลวงปู่หงนะคะ นี่ค่ะ รุ่นแรก ด้านหลังนะคะ พ.ศ. 2541 นะคะ หมายเลข19ค่ะ หลวงปู่หง ต่อมาค่ะ หมายเลข20หลวงพ่อเกษมนะคะ ด้านหลังค่ะ นะคะ พ.ศ. 2538 นะคะ หมายเลข20ค่ะ หลวงพ่อเกษม องค์ต่อมาค่ะ หมายเลข21นะคะ หลวงปู่คำพันธ์ค่ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลย เดี๋ยวหนูแกะให้ดูนะคะ แป๊บนึง นะคะ ด้านหลังนะคะ หมายเลข21ค่ะ หลวงปู่คำพันธ์ ต่อมานะคะ หมายเลข22ปู่นาคนะคะ วัดแหลมสน นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นพระพุทธชินราช หมายเลข22ค่ะ องค์ต่อมานะคะ หมายเลข23หลวงพ่อจงค่ะ วัดหน้าต่าง นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หมายเลข 23 ค่ะ หลวงพ่อจง องค์ต่อมาค่ะ หมายเลข 24 นะคะ องค์สุดท้าย หลวงปู่คำพันธ์นะคะ ชอบองค์ไหนก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็อย่าลืมแจ้ง EP ให้หนูด้วยค่ะ ราคา 400 บาททุกองค์เลย นี่ค่ะ ด้านหลัง หมายเลข 24 นะคะ หลวงปู่คำพันธ์ องค์สุดท้าย ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ